ลูกกินน้ำ เออ เอากินน้ำ เอากินซะลูกอากาศมันร้อน โอ้ยบ้านเราก็นึกว่าสวนสัตว์อ่ะอ่ะ เออ เอาไปไหน ตามไปไหนนี่เดี๋ยวนางก็จะมาแถวนี้นี่ชามข้าวนาง ต้องมาโผล่แถวนี้เลยเอาไปนู่นแล้วเว้ย อาดา น้ำตาลอา ตาจ๋า อาจ๋าร้อนเหรอลูก กินน้ำเสร็จก็มานอนข้างบ้านว้าย อากาศมันดีหลายว่ะเลยเออ ร้อนบ่ลูกว้ายหนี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 โอ้ยคนก็จะนอน แม่ก็ตามมาถ่ายอยู่นี่บ่ลูก หนูก็จะนอนแม่มันร้อนนะลูก มันร้อนนะลูกอันนะ ร้อนหลาย โอ้ยแดดมันร้อนนะลูกเนาะ อากาศมันร้อนนะลูกเนาะ นอนตื่นแล้วก็ไปกินข้าวนะคะ มาดูคนสวย ค่ะ ค่ะ อ่ะนอนซะลูกนอนซะ ตื่นแล้วก็ไปกินข้าวนะคะ ตื่นแล้วหนูก็ไปกินข้าวนะคะ เอ้ย คนเก่งของแม่จ้ะนี่แม่โอ้นอนอยู่ข้างบ้านนี่ทุกคนนี่นอนตรงนี้ ช่วงนี้ลมจะเย็นๆนะลมมันจะผ่านมา ตรงนั้นก็เป็นหน้าบ้านเรา น้องก็จะนอนอยู่ตรงนี้ อ่ะนอนซะแม่ไม่กวนนะจ้า